สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีค่ะคุณครูปลายทางเด็กๆที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เรากลับมาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเราพบกันชั่วโมงที่ เท่าไหร่ลูก ชั่วโมงที่3นั่นเองของวันอังคารวันนี้เป็นที่เท่าไหร่คะ28 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2555 นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ วันอังคารพรุ่งนี้วัน พุธมะรืนนี้ มาเรื่องนี้ วันศุกร์แล้วสัปดาห์หน้าเราทำอะไรคะลูก เมื่อเราสอบเด็กๆเตรียมตัวหรือยัง ถ้าเตรียมแล้วนะคะคุณครูก็ดีใจด้วยแต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เตรียมตัว ตอนนี้คิดหนักแล้วล่ะเพราะว่าเราเรียนตั้งกี่กลุ่มวิชาคะ กี่กลุ่มวิชาเราเรียนทั้งหมดเนี่ย กี่วิชา เอ๊ะจะได้เลื่อนไปอยู่ป.3 ไหมเนี่ยกลุ่มวิชาที่เราเรียนทั้งหมดมีกี่กลุ่มคะ กี่กลุ่ม8กลุ่มนั่นเองนะคะ8กลุ่มนี้ มีคุณครูกี่คน ผิด กี่คน ผิด กี่คนกี่คน ผิด ไม่ถูก อ้าวภาษาไทยมีคุณครูกี่คน สังคม คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ อะไรอีก สุขศึกษา กอท ก็แน่ใจกอท อ้าว2ศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์ อ้าวรวมกันแล้วเป็นกี่คน กี่คน แน่ใจ เห็นไหมคะแค่นี้เด็กๆก็ยังจำคุณครู ทั้งหมดยังไม่ได้ชื่อคุณครูจำได้หมดหรือเปล่า ได้ไหมคะ อ้าวฝากเป็นการบ้านให้ไปนับดูซิว่า8กลุ่มสาระวิชาเนี่ยมีคุณครูสอนหนูกี่คน นะคะแล้วตอนบ่ายเรามาเจอกันอีกทีนึงและจะถามอีกทีว่าทำไมคุณครูถึงสอนหลายคนมากกว่า8คน เอาละค่ะอันนี้คือ ให้เด็กๆได้ฝึก ฝึกคิดด้วยไม่ใช่นั่งแล้วก็ ไปกับคุณครูไปหมดนะคะ นักเรียนสังเกตเวลานักเรียนเรียนวิทยาศาสตร์เป็นไง วิทยาศาสตร์เป็นไงคะ คุณครูพี่กุลบอกว่ายังไงเวลาเราเรียนวิทยาศาสตร์ ถ้าเรายังไม่ได้ทดลอง เราจะเชื่อไหม นั่นแหละนะคะเราต้อง ทดลองก่อนว่ามันใช่หรือไม่ใช่เราถึงจะเชื่อนะคะวิทยาศาสตร์ก็คือการเรื่องของการหาเหตุผลนั่นเองแล้วถ้าเด็กๆเชื่อเป็นตุเป็นตะเอาเชื่อว่าโรงเรียนเรามีผี เคยเห็นไหม และเชื่อได้ยังไง เชื่อได้ยังไง เชื่อจาก คำที่เพื่อนเล่า จากคนนู้นเล่าคนนี้เล่าเขาเรียกอะไรอย่างนี้ข่าวลือเป็นเรื่องที่เชื่อถือได้ไหม ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องสืบหาเหตุและผลก่อนถึงจะเชื่อ ไม่ใช่คุณครูบอกว่าวันนี้ มีเครื่องบินมาจอดที่หน้าโรงเรียนเรา ตอนนี้จอดอยู่เด็กๆดูหน้ากลางสนามโรงเรียนเนี่ยมีเครื่องบินมาจอดอยู่เชื่อไหม เพราะ ไม่เห็นกับตาได้ยินเสียงไหม ไม่ได้ยินนี่ไงคะถ้าสมมุติว่าเป็นข่าวลือ เราต้องหาก่อนนะคะต้องหาว่ามันต้นตอมันมาจากไหนเชื่อถือได้หรือไม่ แล้วก็หาความจริงของมันออกมานะคะเอาละ ตอนนี้แต่ว่าข่าวที่เด็กๆบอกคุณครูว่าอ่านหนังสือแล้วนี่คุณครูเชื่อ เพราะว่าที่โรงเรียนเห็นอ่านหนังสือกันนะคะอ่ะทีนี้ ตอนนี้เรื่องราวของภาษาไทยนะคะมรดกไทยของเรายังไม่จบนะคะเรายังเรียนรู้เรื่องของเมืองไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเด็กๆทราบไหมคะว่าประเทศไทย ปกครองด้วยระบอบอะไรอ้าว ใครบอกคุณครูได้บ้าง ใครบอกคุณครูได้บ้าง เคยได้ยินคำว่าประชาธิปไตยไหมคะ และประชาธิปไตยคืออะไรทราบไหมคะ ทราบไหมคะ อ้าวไม่ทราบเมื่อไม่ทราบก็ต้องตั้งใจ ฟังนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ผ่านเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีชื่อว่าหนูแดง หนูแดงเธอ มีความเป็นประชาธิปไตยมากประชาธิปไตยแบบไหนที่คุณครูบอกว่าหนูแดงมีความเป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันแต่ก่อนที่จะเรียนรู้นะคะเตรียมความพร้อมกับร่างกายของหนูยืนขึ้นค่ะ พร้อมหรือยัง ใครช้าใครช้าอืดอาดยืดยาดใครเป็นแมว อ้าวปรบมือชิวๆได้ไหมคะ อ้าวปรบหนึ่งปรบสามครั้งชิวแรกไปทางไหน ซ้าย ปรบสามครั้งชิวที่สองไปทางไหนขวาปรบสามครั้งชิวที่สามไปไหน บนปรบสามครั้งชิวที่สี่ไปไหน อ้าวเตรียมพร้อม 1 2 3 1 2 3ชิว1ชิว1 2 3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 ชิว2 3ชิว1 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 2 3ชิว ได้ไหม แสดงว่าไม่หลงกลคุณครูเพราะฉะนั้น เราไปฟังเพลงจริงๆจริงๆให้เด็กๆกระโดดสนุกสนุกกันดีกว่า ครูจะให้คะแนนวันนี้
ใครชอบนอนตื่นสาย
ระวังจะไปโรงเรียนไม่ทัน ใครไม่ทำการบ้านแน่นอนคนนั้นต้องโดนครูตี
เธอเป็นเพื่อนกับฉันโรงเรียนเดียวกันเลื่อนชั้นทุกปี ตั้งใจเอาไว้อย่างดีสอบเทอมนี้ต้องให้ได้ที่หนึ่งจริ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 ง คุณแม่เคยบอกไว้ให้เราปิดไฟแล้วจึงเข้านอนคุณพ่อท่านก็เคยสอนตื่นนอน
ทุกวันแปรงฟันให้ดี
ใคร
ไม่อยากฟันหลอ
ก็ต้อง
เลิกอมเลิกอมทอฟฟี่
คนไหนไม่เล่นซุกซนเขาว่าคนนั้นจะเป็นเด็กดี จริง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  ใครที่ชอบเกียจคร้านงานบ้านมีไม่เคยช่วยทำหาตังค์อยู่เป็นประจำพอค่ำลงก็ดูทีวี พ่อแม่ท่านเรียกไปใช้บ่นไม่สบายไม่สบายทุกที คุณครูว่าคนอย่างนี้ไม่ควรที่เราจะเอาเยี่ยงอย่าง จริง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  จริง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  จริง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  จริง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  จริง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  จริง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 
เหนื่อยไหมคะ เมื่อยไหมคะ ถ้าไม่เมื่อยก็นั่งตัวตรง อย่านอนเรียนนะคะ